ครับสวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube นะครับวันนี้นะครับมาเจาะแก้มือนะครับบ่อบาดาลนะครับบ่อที่3นะฮะ นะครับบ่อแรกนะครับเจาะตรงสระน้ำนะครับตรงกระท่อมนู้นนะครับ1บ่อปรากฏว่ามีแต่ทรายนะครับน้ำไม่ออกนะครับ บ่อที่2นะครับนู้นครับตรงต้นไผ่นะฮะไกลๆนู้นนะครับ อันนั้นก็เจาะใช้ได้สักพักหนึ่งก็ทรายเยอะเกินไปครับน้ำไหลไม่ทันนะฮะ วันนี้ครับวันที่16มกราคม2564นะครับ ทีมช่างมืออาชีพเราก็มาเจาะเพิ่มให้อีกบ่อหนึ่งนะครับ ปรากฏว่าจากการสำรวจนะฮะบ่อนี้เป็นการสำรวจหาตาน้ำก่อนนะครับก่อนเจาะนะครับ เห็นไหมฮะนี่คือผลของการสำรวจครับเราก็จะ ค่อนข้างที่จะมั่นใจได้เลยว่า ใช้คำว่ามีโอกาสพบตาน้ำค่อนข้างสูงมากครับ อย่างบ่อนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วนะครับ ข้าวก็นะฮะมีน้ำนะครับ เต็มที่นะครับ ถือว่าไหลค่อนข้างที่จะ ดีมากครับ3แผงครับเสมอโจไดครับผมนะครับ ท่านใดสนใจเจาะน้ำบาดาลก็ติดต่อได้นะครับทีมช่างมืออาชีพเรานะครับรับสำรวจ เจาะหาตาน้ำบาดาลนะครับ แล้วก็เจาะด้วยนะครับผมนะ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์เจ้าของนานะครับว่า มีความรู้สึกอย่างไรครับหลังจากที่ได้เจาะน้ำบาดาลให้แล้วนะครับ แก้มือแล้วนะครับประสบความสำเร็จเพียงใดนะครับฟังเจ้าของนานะครับ อันนี้เจ้าของนานะครับ คุณมีความรู้สึกอย่างไรครับกับน้ำที่ได้ในครั้งนี้
รู้สึกชอบค่ะ แล้วก็ใสไวมากเลยค่ะ
ครั้งก่อนเป็นยังไงครับบ่อนู้นกับบ่อนี้พอใจไหมฮะ
บ่อทางนู้นก็อาจจะใส่ช้ากว่าบ่อทางนี้เป็นเวลาประมาณเดือนหนึ่งหรือว่า2 หรือ 3 อาทิตย์นี่ไงค่ะดิฉันจำไม่ได้
ตรงนี้โอเคพอใจไหม
พอใจค่ะดิฉันจะกระโดดลงน้ำเลยนะคะ
เดี๋ยวถามก่อน ได้น้ำแล้วคุณจะทำโครงการอะไรในนาของคุณเนี่ยเจ้าของนาเนี่ย
ดิฉันอยากขุดเป็นเขาเรียกว่าคลองนะคะแล้วก็สามารถปล่อยปลาอะไรอย่างนี้ได้เลยเพราะว่าเราสามารถขุดไปแนวตรงอย่างนี้เพราะว่าเรามีน้ำมาตรงนี้แล้วค่ะ
อ๋อจะทำการเกษตรเหรอ
ใช่ค่ะเพราะว่าหนูอยู่สมรรถนะเกษตร
สุดยอด พอใจไหมครั้งนี้
พอใจมากเลยค่ะมีสระว่ายน้ำด้วยค่ะแล้วก็มีสไลเดอร์ไหลลงตรงนู้นด้วย ว้าว Amazing
เจ้าของนานะครับมาสำรวจดูความเรียบร้อยนะครับ
ตรงนี้เล่นได้ใช่ไหม
สำรวจดูความเรียบร้อยของนานะครับ ก็พอใจมากครับกับน้ำที่ได้นะ ใสปิ้งอาบเล่นได้สะดวกสบายครับ ตามท้องไร่ท้องนา นะครับ
ตรงนี้มันต้องมีอะไรไว้ตรงนี้นะเพราะว่าไหลลง
โอเค นะครับ
เอาทรายไปดัน
<laughs> ถือว่าเป็นที่พอใจนะครับสำหรับเจ้าของนานะครับ
ขออนุญาตถอดหมวกนะคะดิฉันฮ้อนค่ะ
คุณจะทำอะไรครับ
จะเล่นน้ำค่ะ
พอใจมาก
ใช่ค่ะ
น้ำใสไหม
ใสมากเลยค่ะแต่ที่มันขุ่นดิฉันเอา เดินค่ะ <laughs> ตรงนี้อย่าลงไปอันเด็ดขาดเพราะว่ามันเป็นหลุมค่ะ ดูสิคะ น้ำใสกว่าครั้งที่แล้วมากเลย ใสมากเลยค่ะ
ให้กี่คะแนน
เต็ม 1,000 คะแนนให้ 1,000 คะแนนเลยค่ะ
สุดยอด
เพราะว่าฉันชอบทำเลตรงนี้มันดี อยู่กลางนาด้วยค่ะ ไม่อยู่ตรงนา
โอเค เจ้าของนาครับลงไปเกียก ขี้ตมเลยฮะ เจ้าของนาพอใจอย่างแรงครับ
ตรงนี้โคลนดูดนะคะ
นะครับ เป็นความสุขของเจ้าของนาเขานะครับเราเป็นคนเจาะน้ำให้ โอเคครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ